ก็ วันเนี้ยเฮียโอได้นำไม้จำนวน4ต้นนะไม้ masterpiece ของเฮียเลย
ครับ
มานำเสนอนะครับเป็นต้นแบบว่าไม้ที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับ
เป็นแบบนี้รูปแบบแบบนี้ใช้เวลานานแค่ไหนฮะ
ก็เป็นกิ่งตอนตั้งแต่ นิ้วโป้ง
โป้งเลย
ก็ใช้เวลาประมาณ 15-17 ปี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผมฮะก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาเรียนรู้คุณค่าบอนไซ ใน รูปแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
รูปแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็ในความหมายเนี่ยเราก็จะเห็นภาพรวมของบอนไซทั้งหมดด้วยนะครับจาก ครูอาจารย์ผู้รู้ตัวจริงของเรานะคือคุณกิตติพงศ์ธวัชภักดีนะฮะ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับผมสวัสดีครับฮะก็สวัสดีครับเฮียก็คือ
ครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้น้องๆเนี่ยมารอคอยนะครับที่จะได้เรียนรู้รูปแบบการสร้างบอนไซ
ครับ ทรง
ไม้ทรงธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
นะครับผมนะจากเฮียนะฮะ
อ่าครับ
ก็ในโอกาสนี้คือเฮียใช้ต้นโมกเป็นต้นแบบใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
ก็ วันนี้เฮียโอได้นำไม้จำนวน4ต้นนะไม้ masterpiece ของเฮียเลย
ครับ
มานำเสนอนะครับเป็นต้นแบบว่าไม้ที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับ
เป็นแบบนี้รูปแบบแบบนี้อ่าฮะ
เคยเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ตนะครับต้นจริงโอ้โหอลังการมากอาจารย์
อลังการมากครับผมฮะก็ เห็นแล้วแล้วก็อยากจะทราบว่าที่มาที่ไปของการทำทรงเนี่ยเป็นมายังไงบ้างแล้วก็ใช้วิธีคิด ยังไงบ้าง
ครับ
อ่าฮะครับผม
ก็คือ ส่วนใหญ่เราจะทำไม้ทรงสนกัน
อ่า
ใช่ไหม ทรงสนแล้วก็เราก็เห็นว่าเห็นทุกวันในธรรมชาติ
ครับ
เราก็อยากทำแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งต้องใช้จินตนาการมากที่จะ มาทำจนได้อะ
ครับ
ใช้เวลานานมากครับ
ครับ อืมครับอ๋อก็เรียกว่า เราจะคุ้นเคยรูปแบบสนที่มียอดเดียว
อ่า
แต่เฮียบอกว่าเห็นรูปแบบเนี้ยในธรรมชาติรอบๆตัวเราเนี่ย
ธรรมชาติใช่
ค่อนข้างเยอะแล้วก็อยากมาทำเป็นทรงแบบนี้
ใช่
เฮียเห็นต้นอะไรเป็นแบบอย่างในธรรมชาติครับ
คือต้น
ต้นที่ว่านั่นฮะ
หางนกยูง
อ๋อ
จามจุลี
ครับ
นะจามจุลี
ครับ
แล้วก็ ไม้ในป่า
ครับฮะ
ที่มีหลายๆยอดขึ้นไปอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ โดยรูปแบบนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้หมดเลย
แบบนี้หมดครับ
ครับอ๋อก็เรียกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติเป็นต้นแบบในการทำรูปทรงนี้
ครับ ครับ ใช่แล้วเรา
นะฮะ
ในสนามกอล์ฟอ่ะเราก็ไปเห็นไม้เราก็จะถ่ายรูปมา แล้วก็มาดูดูแล้วมาทำ
ครับ
ซึ่งมันก็ทำยากอ่ะบอกตรงว่ามันยาก
อ่าฮะอ๋อมันเป็นความท้าทายประมาณหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ว่าอยากจะทำทรงแบบนี้ซึ่งมาตอนเนี้ยมันดูมันสมบูรณ์มากเลยนะ
ครับ
มันเหมือนต้นไม้ใหญ่มากเลยอายุการทำ ใช้เวลานานแค่ไหนฮะ
ก็เป็นกิ่งตอนตั้งแต่ กิ่งเล็ก
โอ้โห
เริ่มจากกิ่งตอนนิ้วโป้ง
ๆ กิ่งตอน นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งเลย
ก็ใช้เวลาประมาณ 15-17 ปี
7 ปี
ตัดหัวเขียง
17 ปีเพื่อ
อืม
ตัดหัวเขียง
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่
โอ้โหแค่เลี้ยงเอาโคนเนี่ยนะครับ
ใช่
อ๋อ17 ปี เดี๋ยว
เนี่ยก็เพื่องาน masterpiece มันนะมันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับถึงจะได้
อ๋อ
คือถ้า
ความสมบูรณ์แบบ
คนที่อยากทำเนี่ยมันร่นเวลาได้โดยที่ใส่กระถางใหญ่ขึ้น หรือลงดินแล้วขุดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
มันก็จะไม่ต้องใช้เวลานาน
ครับ
เป็นเพราะว่าต้นเขาใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ ถึงใช้เวลานาน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราต้องการทำทรงเล็กลงมาหน่อยย่อมลงมาหน่อย
ทำย่อมๆมันก็เร็วก็เร็ว
ก็เร็วขึ้นแน่นอนเนาะเป็นอย่างนี้ฮะครับแล้วทำยังไงครับมันถึงจะมีสัดส่วนที่มันดูเป็นต้นไม้ใหญ่มากเลยมันเหมือน
เร็วขึ้น เร็วขึ้นครับ
มันกำหนดความเรียวอะไรยังไงอะครับผม
ก็อันนี้ไม่ต้องกำหนดความเร็วเพราะมันมีหลายยอด
อ๋อครับครับอ่าฮะ
คือเราเลือกที่จะเล่น เตี้ยกลางสูง
ครับ
ต้นนี้น่าจะประมาณกลางเราก็ตัดเขียงกลางเลยพอตัดเขียงแล้วก็มีหลายๆยอดขึ้นไปมัน
อืม ครับ
หลายๆยอดขึ้นไปเนี่ยมัน
ครับ
ยอดที่ ให้มันอมแบบไม่บวมอ่ะ
ครับ
เราก็มีวิธีว่าทำไงไม่ให้มันบวม
อืม ครับ
การตัดเขียง
ครับ
นะเก็บแผล
อ๋อโอ้มีน่าสนใจอันนี้เดี๋ยวเฮียเผยกลเม็ดการทำหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับใช่ครับ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาทราบถึงวิธีการกัน
ครับ
แต่ว่าเราสังเกตจริงๆมันก็มีความเรียวเหมือนต้นไม้ใหญ่เลยนะ โคนใหญ่
ใช่
ปลายเรียวขึ้นไปเลย
ใช่
โคนกิ่งใหญ่ โคนต้นใหญ่แล้วก็ค่อยๆเรียวไปที่ส่วนของกิ่งโคนกิ่งใหญ่แล้วก็เรียวไปถึงยอดอีก
อืม
ครับ
อันนี้มันเป็น
ทดการทดต่อข้อ
อ๋อ คือการตัดทด
อันนี้ คือเฮียทดทุกข้อเลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ทดหมด
ทดหมดอ๋อจนถึงปลายเลย
ทุกกิ่ง ใช่ใช่ทดหมด
อ๋อ
เราทดเพื่อเอารายละเอียด
โอ้โห
ถ้าเราไม่ทดมันก็จะไม่มีรายละเอียด
ครับฮะฮะ
พอ พอตัดปุ๊บทด แยก
อืมอืมก็มีวิธีการกระจายตัวแล้วหลักการแยกการกระจายตัวเนี่ยเฮียใช้หลักอะไรในการทำล่ะฮะ
คือแบบเราต้องเข้าลวดก่อน แล้วบิดตาให้
ครับ
เมนเนี่ยที่จะเป็นเมนอยู่ข้างล่าง แล้วรายละเอียดก็อยู่ 45 องศา
ครับฮะ
คือทุกครั้งต้องบิด
อ่าฮะ
เพราะบิดแล้วเนี่ยเลี้ยงได้นานมันก็ คืนเหมือนกันแต่เราพยายามทำให้ได้มากที่สุดอ่ะ
ครับ อืมอืมอืมแล้วก็ คือการกำหนดทิศทางนะฮะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยที่เราเห็นที่ผมเห็นนะฮะ
ใช่
ครับ
มันกระจายตัวไปรอบต้นนะเหมือนต้นไม้ใหญ่อะนะมีมิติครบเลยนะมีความกว้างความลึกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่เราต้องกระจายให้รอบต้น
ครับฮะก็คือต้นไม้มันหลักธรรมชาติมันกระจายไปรอบตัว
คือมัน ใช่กระจายรอบตัว
อืมต้นไม้ใหญ่ครับผม อ่าฮะ
คือไม้ที่สมบูรณ์
ครับ
กิ่งมันจะรอบต้น
อ๋อ
ก็จริงๆผมมองเข้าไปเนี่ย พี่โตโน่ลองมาสังเกตดู
ครับ
มันมี1 2 3อยู่ในเนี้ย ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
มันมีกิ่งที่แบบอยู่ทางขวาทางซ้าย
หนึ่ง สอง
ครับ
กิ่งหลัง
หลัง
เนี่ย
เออถ้าดูดีๆมันก็มี
คือเป็นมิติแบบ1 2 3นั่นแหละแต่มันคือเหมือนเราเรียกหลักการธรรมชาติถูกไหมฮะอย่าง
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่
นี้แสดงว่า1
หลักการ
2 3คือหลักการธรรมชาติผมพูดถูกไหมฮะ
ธรรมชาติธรรมชาติใช่ถูกต้อง
ครับฮะมันคือการกระจายตัวออกไปรอบๆต้นนั่นเอง
ใช่
ครับฮะฮะ
สวยมากต้นนี้
นี่ก็มีหลักเหมือนกัน หลักในการวางกิ่งแบบนั้น ครับ แล้วมาถึงต้นนี้ล่ะฮะ
ต้นนี้เป็นไม้ขุด
ไม้ขุดครับผม
ต้นนี้เป็นไม้ขุด
ไม้ขุด
ไม้ขุดจากป่าไม่ใช่กิ่งตอนนะฮะ
อ๋อ
แล้วเราก็ตัดเขียงนี่
โอ้โห
เขียงนี่เลยแล้วก็เสียบตัดเขียงเสียบยอดหนึ่งสองสาม
ฮะ
อันนี้คือไม้เสียบเหรอครับ
สี่ยอด เสียบเสียบ
เสียบอ๋อ อืม
ก็คือการเสียบคือการกำหนดใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่กำหนดจุดนะใช่ใช่
กำหนดตำแหน่ง นะฮะเนี่ยมีอีกเทคนิคหนึ่งเป็นเทคนิค
อ๋อ ลูกนี้ก็เสียบติดได้เหมือนกัน
ได้ง่ายง่ายง่ายไม่ยากไม่ยาก
ง่ายง่ายเลย โอ้ไม้ขุดนี่ประเมินอายุได้ไหมครับเฮีย
ประมาณเกือบ30อ่ะ
เนี่ยนะครับ
เกือบ30
มันอยู่ในตามธรรมชาติ
ใช่ใช่
อ่าฮะเนี่ยมันก็เราก็เห็นว่ามันก็เป็นธรรมชาติที่มีตำแหน่งกิ่งกระจายตัวไปโดยรอบอีกแหละ
อ่ามี อ่า
อืม
ใช่
นี่คือหลายลำต้นถูกไหมครับผม
ใช่
กึ่งกลุ่มกอ
ใช่
อ่าฮะนี่ฮะก็อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่ง มันก็ไม่เหมือนกับต้นก่อนหน้านี้แต่ว่าใช้อยู่ในหลักการเดียวกัน
การเดียวกัน
อย่างนี้เราก็ใช้หลักการนี้ประยุกต์ไปกับไม้ทุกทรงเลยได้ไหมครับ
ใช่ครับใช่ได้ครับใช่ใช่
ครับผมฮะ โอ้น่าสนใจยิ่งฟังยิ่งน่าสนใจเดี๋ยวจะขอวิธีการจากเฮียนะฮะ
ครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะ
ครับ
ต้นโมกอันนี้เรียกว่ารูปทรงอะไรครับผมถ้าเรา
เป็น เป็นง่าม
ไม้งาม
ไม่ง่ามคือเนี่ยมันเป็นง่าม
ครับ
เราก็ มีเป็นง่ามตั้งแต่เล็กเลยเราก็พยายามเลี้ยงมา
อ่าฮะ ครับ
อ่า
เป็นง่ามก็เรียกว่าเป็นมันก็ยังอยู่ในการกระจายตัวออกไปเป็นรูปแบบต้นไม้
อ่ะ อันนี้ ใช่รอบต้น
อันนี้เหมือนไม้ใหญ่เลยครับจังหวะ
ครับ
อันนี้นะครับผมเห็นริ้วรอย
นะฮะ
กรีด
ร่องรอยอันนี้คือ
กรีดด้วยมีดกรีดด้วยมีด
โอ้โหต้องลงกี่ร้อยกี่หมื่นครั้งครับถึงจะได้
ลงเรื่อยๆลงเรื่อย
ครับ
โอ้โหอ๋ออันนี้
ก็เป็นเทคนิคใช่ไหมฮะ
ริ้วรอย
ๆใช่เทคนิค
แต่อย่างนี้ก็ต้องทำตลอด
ตลอดตลอดแต่นี่ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วนะมันค่อนข้างอยู่ตัว
เลยใช่ไหมครับ ครับ แต่ว่าในยุคหลังๆผมไม่เห็นเฮียใช้ เทคนิคนี้แล้ว
ไม่ได้ทำเพราะว่าขี้เกียจทำ
ไม่ได้ทำแล้ว ครับฮะฮะ จะว่าไปนี่คือถ้าเกิดเราใช้แบบดั้งเดิมเขาเนี่ยมันก็ยังดูกลมกลืนไหมครับ
ใช่ครับครับ
กลมกลืนเหมือนกัน
ตัวนี้ก็กิ่งตอนนะครับเนี่ย
ตอน
กิ่งตอน รุ่นแรกๆเลยไหมครับเนี่ยหรือว่า
ใช่ใช่รุ่นแรกๆรุ่นแรก
ตอน ตอนเท่าจากนิ้วโป้ง
ใช่
ยกขึ้นไปจาก
แล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างคือต้นนี้ฮะ ต้นเนี่ย คนมาดูแล้ว
มัน
อย่างน้องๆในกลุ่มมาดูแล้วก็บอกนึกถึงไม้พวก
ในป่า
ไม้ต่างในป่า มีหลายแบบนะเบาบับก็ใช่นะ
เออใช่
อ่า
เบาบับก็ใช่ เซลโคว่าในต่างประเทศก็แบบเนี้ย
อืม
ทรงเนี้ยอะไรเงี้ยฮะ มัน มีลักษณะเหมือนกับเป็นขึ้นบลูมขึ้นไปอะไรเงี้ยฮะ
ใช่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 
ครับผม อันนี้เฮียมีไอเดียยังไงครับต้นนี้ในการที่จะออกแบบแล้วก็ทำมันขึ้นมา
ก็คือหลายหลายต้น จะทำแนวเนี้ย
ครับ
คล้ายๆต้นที่เราจะสาธิตอ่ะ
อ๋อครับ
มันก็มีกิ่งอยู่บนยอด จุดจุดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อื ม คือ
รากเฮียนี่คือใช้หลักการเดียวกันหมด
หลักการเดียวกันหมด
คือ มันก็ไม่ดูแบบฝืนสายตามากไม่ฝืนธรรมชาติมากอาจารย์
หลักการ
ดู แบบมีใหญ่มีเล็กมีประมาณเนี้ยเนาะใช่ไหมฮะ
เพราะว่าไอเนี่ยไอโคนสันเนี่ยมันมายังไงผมก็ยังถามเฮียอยู่เมื่อกี้
มันมี
ทุกคนถามต่างประเทศถาม
ครับ
ฟิวชั่นหรือเปล่า รวมรากหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่มันคล้ายๆอารมณ์เอาหลายๆต้นมารวมกัน
มัน รวม
อ๋อ แต่เป็นเทคนิคที่เฮียใช้
คือใช้แผ่นปูนที่ผมบอก
ในการเลี้ยง
แผ่นปูนขาดไม่ได้
โอเคนะนี่ก็คือต้นแบบที่เราดูกันแล้วเดี๋ยววิธีการ ในการทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างทุกๆอย่างเนี่ยเดี๋ยวเฮียโอก็จะมา เผย
ครับ
เกร็ดเคล็ดลับเหล่านี้ให้พวกเราได้ทราบกันนะครับ ใช้ต้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ